ผมจะสุ่มหยิบไพ่ที่เหมือนกัน4ใบ โดยที่ไม่มองหน้าไพ่รวบเข้าหากันอย่างนี้ตัดไพ่ครับ ตัดด้วย แล้วก็ตัด ใบแรก เป็น เบอร์คิงนะครับผม คิงใบที่1วางไว้นี่ ตัดไพ่ครับ ใบที่2ก็เป็น คิงนะครับผม ใบที่3นะฮะ เราก็ตัดไพ่แบบนี้ครับ แล้วก็ตัด ใบที่3ก็ยังเป็น คิงนะครับผม ใบที่4เนี่ยผมขอตัดไพ่ขึ้นมาแบบนี้ โบกนี้ครับ มันจะมีไพ่อยู่ใบนึง คว่ำหน้าไว้นอกนั้นหงายหมด ใบนั้นก็คือ คิงนะครับผม ทีนี้เราได้คิงมา4ตัวแล้วครับ ผมจะสุ่มไพ่มาสักจำนวนหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม เอาไพ่คิง4ใบนี้เสียบเข้าไปตรงไหนก็ได้ ของไพ่จำนวนหนึ่งนี่นะครับ รวบเข้าหากัน สับไพ่ แล้วก็สับไพ่ จากนั้นแจกไพ่คว่ำหงายคว่ำหงายนะครับผมคละกัน คว่ำหงายคว่ำหงายคว่ำหงายอย่างนี้นะครับ ให้มันคละกันแบบนี้ ครับ ครั้งแรกไม่พอนะครับ ครั้งสุดท้าย ตอนนี้เนี่ยไพ่มันก็จะมีทั้งคว่ำหงายคว่ำหงายนะครับ แจกไพ่เป็น4กอง คุณจะเห็นได้ว่าไพ่เนี่ยคละกันมั่วซั่วหมดเลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับผม ทับเข้าหากันแบบนี้ แบบนี้ครับ ไพ่ที่คว่ำหงายคว่ำหงายเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมได้สุ่ม หยิบไพ่มา4ใบที่เหมือนกันก็คือคิงทั้ง4ตัวตอนนี้มันอยู่ในกองนี้รวมกับไพ่ใบอื่นๆและมันได้คว่ำหงายสลับกันมั่วซั่วไปหมดเลย ผมจะทำการโบกมืออย่างนี้ครับ แค่นี้ฮะ จากนั้นดีด ไพ่ที่คว่ำหงายคว่ำหงายเมื่อกี้นะครับผม ทุกใบเนี่ยมันจะกลับมาหงายหมดยกเว้นไพ่อยู่4ใบ ที่คว่ำหน้าไว้4ใบนั้นก็คือ คิง ทั้ง4ใบเลยครับ